แล้วเบ้าวันนี้มีเมนูอะไรเสนอ ไหนไปดูดิไปดูดิป่ะ
แกงไก่ส้ม
ไหนไหนอะไร
แม่ทำแกงไก่ส้ม
ฮะ
ตีนไก่ต้มยำต้มยำตีนไก่
ไหน อ๋อตีนเดี๋ยวนี้ ซุปเปอร์ตีน อืม อืมน้ำร้อนๆ อืม เด็ดตีนใหญ่ๆเลยวะ โอ้ซับเล็บมันออกก่อนบ่
ซับนี่ก็ได้ บ่ซับก็ได้แล้วแต่คน ครัวใดบางครัวเพิ่นก็
เอาเล็บมันออกเนี่ยตัวจะกินเป็นแต่เสียบเนี่ย
ซับ ครัวบางครัวเพิ่นก็บ่สับแล้วแต่คนสะดวก ไผมักมัน
เดี๋ยวไปหาคาตะไคร้ไปกินไข่ก่อน มาหอดคำหดน้ำสวนก็จะหน่อยก่อน หดน้ำพริกก่อนต้นพริกเพิ่นเลย เดี๋ยววันสิแห้งก่อน ต้นมะระจีนเห็ดข้างใส่พร้อมเลย มะระจีน หดน้ำไว้ยังไม่แรง เอาใบมะกรูดไปใส่ ต้มยำตีนไก่ จากสองใบพอ ตะไคร้ตะไคร้ที่ออกขนาดตาเฮิงแล้ววะซะของมาหดน้ำสวนเซยอยู่ จังเนี้ยงมึงก็พอวะ โอ้ อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ ไคร้ ใบมะกรูด ดูใส่พริก ใส่หอมน้ำจัง เพิ่มรสชาติ ใส่เครื่องเข้าไป พริกเผา ใส่ซุปเปอร์ตีน ปิดฝา เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ มีปลาแห้งส่งมาจากคนนี้สงขลานะ เฟบเอาข้าวเดียวสุก โอ้มันมีไงกัน เป็นยังไงยาย
โอ้ยยายมันสินั่งคักไป ยายเฮ็ดเองซะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเวฟเองว่าสันโอ้
ก่อนว่ายายเกิดจากเรื่องยายหน้าก็ให้อยู่
เฮ้ยเหี้ยแล้ว เอาเอาเอาเห็ดเห็ดเห็ดมาใส่ มันถึงคือในใส่เห็ดนะตัวต้มยำมันยังสิแซ่บ เทโจกไปโลด มาลองพิรีพิถันนั่นน่ะดอก เออ เอาใส่ผงนัว
เอาใส่
เครื่องปรุงใส่ไปโลดใส่ทุกอย่างเลย ซอสหอยน้ำปูน้ำเปล่าปลาปลาแดกปลาเดือกยังใส่เข้าไป
ก็เดี๋ยวก็ใส่แล้ว
สมเป็นนั่นบ่สมได้เป็นหนึ่งแซ่บบ่สมบ่แซ่บแล้วตีนต้มตีนไก่
สมแล้วสมแท้
ตักตักตักใส่ถ้วยโอ้ย ต้มตีน
ทั่ว
ต้มตีนต้มตีน ดู บ่บ่มาเสิร์ฟพัมมาเสิร์ฟ มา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  มาแล้วมาพร้อมเสิร์ฟแซ่บๆจากแลมโบ้พาลุย แลมโบ้พาสวบมัน
โอ้ย
เออบีบน้ำมะนาวใส่นิดนึงยกหนึ่งตีน แซ่บป่ะครับยังบ่ทันชิมอยู่แซ่บอยู่ว่าซั่น <laughs> เออ กินตีนแล้วเว้ย อุ้ยฮ้อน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 เป็นจังได อีเปื่อยๆอืมแซ่บๆครับแซ่บๆมาเด้อครับเด้อมาลงมือนำกัน ต้มตีนไก่กับทอดปลา เมนูข้าวเจ้าเบิดหม้อมื้อนี้มาเว้าแล้วก็ลงมือ